มา มาพี่น้องมา บ่ค่อยอยากเຂົ້າปานใดดอกมื้อนี้
บ่ค่อยอยากนะ
กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกคน มามื้อนี้กินเมี่ยงนำกันมื้อนี้ เมี่ยงมาจากฝั่งลาว จะเบิ่งเนี่ย ของพี่สาว ของเมีย วัยรุ่นยุค 80 หม้อ
มาเด้อ มาเด้อ
เบิ่งหม้อ มา มาเด้อพี่น้องเด้อ เบิดทุกผู้ทุกคนมื้อนี้ โอ้ย หอมป่นมาแต่ลาว คักขนาดนั้น เดี๋ยวใส่พริกไทยจักหน่อยก่อน มันหอมๆ ปากเลยจักหน่อย
เฮ้ย ใส่ได้ นัวเด้
ดิ ครับ ดิ หนึ่ง สอง สาม มาพี่น้องทุกผู้ทุกคนเด้อ หอมป่น หอมเดือด มาพี่น้องมา มากินข้าว มากินข้าวเปียกนำวัยรุ่นยุค 80 เนี่ย คักขนาด ไปกินล้นน่ะ คือจะบ่แซ่บกว่าเก่า
อะไรสวัสดีก่อนเว้ย เป็นสติ๊กแดงจังเนาะ ปกติสติ๊กเดือดนะ สติ๊กแดงเด่นไปแล้ว
คักของน้ำมัน หอมป่น เส้นพอดีนุ่ม
กินต้มเส้นก๋วยจั๊บญวน
ภาษาลาวเอิ้นข้าวเปียก ภาษาไทยเอิ้นก๋วยจั๊บญวน แม่นอยู่บ่ คันแม่นคอมเมนต์มาเด้อ บ่จักสิบอกคือกัน จักแม่นว่าภาษาไทยเอิ้นหยัง